น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูมื้อนี้เมนูสิเฮ็ดต้มข้าวเปียกหรือว่าก๋วยจั๊บญวนเนาะค่ะเนาะวัตถุดิบของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้เป็นกระดูกหมูเด้อค่ะสับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะหมูยอค่ะหั่นพอดีคำอันนี้ก็สิเป็นลูกชิ้นหมูค่ะ ไอ้เครื่องเฮาสิใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีทุบนะคะเนาะเส้นข้าวเปียกค่ะพี่น้องจ้าก่อนเฮาสิเอาลงหม้อเฮาสิล้างก่อนเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันมีแป้งติดพี่น้องนี่เห็นบ่แล้วก็มีต้นหอมผักชีหั่นซอยค่ะเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำตาลซอสหอยซอสฝาเขียวเกลือแล้วก็น้ำปลาเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะลงมือทำกันเลยนะคะน้องวุ้นตั้งน้ำไว้แล้วนะคะน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กระเทียมกับรากผักชีทุบลงไปค่ะแล้วก็ปรุงหม้อเลยค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ2ช้อนด้วยค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ1ช้อนค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะสูตรแม่น้องวุ้นด้วยจ้าเด้อบางบ้านอาจจะไม่ได้ทำแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เราจะต้มน้ำซุปให้เดือดก่อนนะคะแล้วค่อยเอากระดูกหมูลงค่ะจังสีบ่ข้าวจ้ะ ซอสฝาเขียวค่ะ น้ำปลา หม้อใหญ่เติบด้วยค่ะเด้อ เส้นก๋วยจั๊บกับ2ห่อ2ถุง แล้วก็เกลือค่ะ รอหม้อเดือดถ้าจังสิใส่กระดูกหมูลงไปจ้า นี่ค่ะหม้อของเฮาเดือดแบบนี้ใส่กระดูกหมูลงไปเลยจ้าใส่ตอนที่หม้อเดือดแบบนี้นะคะกระดูกหมูถึงจะไม่คาวจ้ะ นี่ค่ะ คนจะน้อยค่ะ บัดนี้กะรอให้กระดูกหมูของเฮาสุกเปื่อยจังสิมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปได้จ้าเด้อปิดฝาหม้อทิ้งไว้ได้จ้าต้มให้กระดูกหมูเปื่อยประมาณ 15-20 นาทีนะคะ แม่น้องวุ้นใส่หม้อซึ่งต้มเลยเด้อจ้ะ นี่ มาค่ะพี่น้องจ้าผ่านไปได้เกือบ20 นาทีแล้วเฮามาเบิ่งหม้อต้มก๋วยจั๊บของเฮาเลยจ้ะนี่ หอมมากเลยค่ะพี่น้อง น้ำซุปก็ลดลงเนาะค่ะเนาะนี่กระดูกหมูก็สิน่าจะเปื่อยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า20 นาทีแล้วขั้นตอนต่อไปแม่น้องวุ้นก็สิใส่นี่ค่ะ ใส่หมูยอลงไปเลยค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นหมูค่ะ ผู้ใดสิมีฮอทดอกหรือว่าเลือดก็ใส่ได้คือกันเด้อจ้ะ แม่น้องวุ้นสิใส่เครื่องลงไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ใส่เครื่องลงไปแบบนี้แล้วก็รอหม้อเดือดอีกรอบนะคะ เราถึงจะใส่เส้นของเราลงไปจ้ะ เพราะว่าเส้นมัน ต้องใส่ทีหลังค่ะ ใส่เส้นแล้วก็รอให้เส้นสุก ถ้าใส่ลงไปแบบนี้เลยเดี๋ยวมันสิอืดจ้ะพี่น้อง ปิดฝาค่ะ รอหม้อเดือดอีกรอบนึงจังสิมาใส่เส้นกันจ้า งับ นี่ มาจ้ะพี่น้องจ้า หลังจากใส่ไอ้ลูกชิ้นกับหมูยอลงไปแล้ว เฮามาเบิ่งกันเลยจ้ะ นี่ อู้ หอมมากเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็สิใส่เส้นแล้วจ้ะบัดนี้ เนี่ย เห็นบ่ ลูกชิ้นก็สุก หมูยอก็สุก กระดูกเปื่อยดีมากเลยค่ะ มาจ้ะ บัดนี้ใส่เส้นลงไปได้จ้า นี่ค่ะ หมูยอแล้วก็ลูกชิ้นสุก เฮาก็สิใส่เส้นที่เฮาล้างนะคะ บางคนก็ล้าง บางคนก็บ่ล้างเลยจ้ะ แต่ว่าแม่วุ้นล้างเส้นรอบนึงจ้ะ เพราะว่ามันมีแป้งหลาย เดี๋ยวมันสิเหนียวโพดนะจ้ะเนาะ นี่เต็มหม้อเลยพี่น้องจ้ะ ใส่เส้นลงไปแล้วก็คนจักหน่อยพี่น้อง รอเส้นสุกก็ได้จ้ะบัดนี้ หม้อของแม่วุ้นเล็กลงไปทันทีเลยจ้ะ เดี๋ยวมันก็อ่อน เดี๋ยวมันก็ยุบลงจ้ะ เครื่องเน้นๆเลยจ้ะ มีเลือดไก่ก็ใส่เลือดไก่ได้เด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ ดูยังไงว่าเส้นสุก มันก็สิอ่อน เส้นก็สิใสออกจักหน่อยนี่ค่ะ เห็นบ่ อ่อนตัวลง บัดนี้ก็สิรอเส้นสุกจั่งมาเบิ่งกันจ้า นี่ค่ะ โอ้ย มื้อนี้เลือกเส้นใหญ่เด้อค่ะเด้อ เส้นก๋วยจั๊บก็มีเส้นเล็กเส้นใหญ่คือกันเด้อจ้ะ เส้นน้อยๆก็มีพี่น้อง อันนี้เรียกเส้นใหญ่เด้อจ้ะ นี่ เดี๋ยวรอเส้นสุกสักพักค่ะ ปิดฝาไว้เลยจ้า มาจ้ะ ใส่เส้นแล้วเป็นหน้าตาใด นี่ค่ะ เส้นเฮากะสุกแล้วพี่น้อง อู้ เส้นใหญ่มันก็น่ากินไปอีกแบบนะคะเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ แม่วุ้นก็จะโรยต้นหอมผักชีที่เราหั่นไว้เลยนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ไว้ถ้าใส่ทีหลังนำอีกเลยจ้ะ ถ้าผู้ใดแบบ อยากโรยหน้าอีกจ้ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ ก๋วยจั๊บญวนหรือว่าข้าวเปียกของแม่วุ้นจ้ะ เสร็จแล้วจ้า แซ่บบ่พี่น้อง หม้อใหญ่ๆเลยจ้า นี่ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สิบ่ตักใส่ถ้วยเนาะค่ะ ให้เบิ่งในหม้อแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ คันมักคันชอบคลิปของแม่น้องวุ้น ก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ๋า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊ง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  ที่สำคัญลืมบ่ได้เลยค่ะพี่น้องจ๋า กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ลาไปเด้อจ้า